สวัสดีครับมาเจอช่างตี๋หลักหก Channel นะครับเดี๋ยวไปดูโทรศัพท์ให้ช่างแมวหน่อยเขาเป็นอะไรครับโทรศัพท์เขา เดี๋ยวพาไป ปานุโทรมาเมื่อกี้ครับให้พาไปดูครับ โทรศัพท์เขาเป็นอะไรครับ ไป เดี๋ยวไปดูโทรศัพท์ให้เขาก่อน โทรศัพท์เขาเป็นอะไรไม่รู้ ก็สวัสดีครับมาเจอกัน ตีหลักหก Channel โทรศัพท์ที่แม่เป็นอะไรไม่รู้ โทรศัพท์เป็นไรล่ะ ฮะ โทรศัพท์เป็นอะไร
ยังไง
อนุโทรมาเครื่องหนูอ่ะ
มันไม่ คือไรอ่ะมันไม่อยู่ที่ถือก็มันเนี่ยเรือนมันคือเรือนไม่ร้องอ่ะเลี้ยวแค่นั้นเอง เป็นไรอ่ะโอ้ย มีชื่อนิดเดียว เรือนไปคืนเรือนไม่ร้องอ่ะมันเป็นไง
เดี๋ยวตั้งกล้องหน่อย นี่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ก็โทรศัพท์ยายแมวหนึ่งก็โทรมาก็ไม่มีใครไม่รับโทรศัพท์นะ
รับแล้วหนึ่งคุยกันแล้ว แล้วมึงไปไหนมา
ก็อยู่ที่บ้านไง
แล้วใครรถเครื่องใคร
หนูไปบ้านย่านี่ยายแมว แค่นี้ไหม
ไม่ใช่คือเลี้ยงอ่ะที่เลี้ยงอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่ชื่อเลย
ยัง นี่ทำไมอย่างนี้ทำไม
นะอย่างเงี้ยมันมีไม่กี่ชื่อมันเลื่อนไม่ขึ้นเลื่อนไม่ลง ไม่ใช่ นุกโตมาแล้วว่าไง
ก็ยายแมว เห็นแล้วหน้าแรกอะเห็นแล้ว
มันไม่มีกี่ชื่อมันไม่ยังไม้มาเลื่อนก็ไม่ขึ้น ไอ้เลื่อนจะลงมาดูก็ไม่ลงเนี่ยมีอยู่แค่นั้นนะชื่อ
นี่ป่ะอย่างนี้ไหม
เออ เออ แล้วทำไมมันเลื่อนมันขึ้นไม่ลงที่เลื่อนเจ๊
ก็ยายแม่ไป ปิดอันนี้ปิด
ตัวไหนมาไหนลองว่าตัวไหนแล้วจะได้จำ
เดี๋ยว
ว่ามันเลื่อนไม่ขึ้นเพราะตัวไหนแม่มันตัวไหน
ก็ใครไปคลิกเลยก็กดตรงนี้ เธอ
ตัวไหน
นี่แล้วตั้งกล้องก่อนนี่ครับคนแก่เล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
ว่าอะไรจริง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 
ปานุไง
อะไร
เนี่ยแอบไปหาแก๊ปมาไหมดีไหมที่ไปแก๊ป ไหนดูสิ
ปิดแล้ว
โอเคนะครับมาสอนโทรศัพท์ให้คนแก่หน่อยคนแก่ เล่นโทรศัพท์ไม่เป็น สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
รอด